ช่วง ASEAN Roundup
สวัสดีค่ะ คุณวัชรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกนิกา คุณธนาและคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้มีประเด็นใหญ่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยปัญหาแบบนี้มันจะส่งผลมาถึง ผู้ประกอบการเกษตรกรในบ้านเราด้วยหรือไม่นะคะ เพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นประเทศผู้ผลิต สินค้าทางการเกษตรนะคะ แล้วก็ส่งออกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในรูปของผลิตภัณฑ์แปรรูปหลายอย่างนะคะ ตอนนี้อินโดนีเซียกับมาเลเซียเนี่ยกำลังมีปัญหากับสหภาพยุโรปค่ะนะคะ แล้วก็ทำให้การเจรจาเพื่อที่จะทำข้อตกลงเปิดเสรีทางการค้านะคะ ระหว่าง อี ยู กับอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ยค้างเติ่งมาเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือเอ่อมีปัญหาสืบเนื่องมาจากการที่ผลิตภัณฑ์ปาล์มน้ำมันของอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ยค่ะกำลังเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะที่ทำให้อินโดนีเซียกับมาเลเซียเนี่ยยังไม่ยังไม่พร้อมนะคะที่จะเจรจาเปิดข้อตกลงเสรีทางการค้ากับสหภาพยุโรปได้นะคะหลายท่านอาจจะยังคงจำกันได้นะคะว่าเมื่อเดือนธันวาคม ที่ที่ผ่านมาปีสองปีนะคะสหภาพยุโรปนะคะทั้งสมาชิกสหภาพยุโรปเนี่ยเพิ่งจะตกลงนะคะแล้วก็ผ่านความเห็นชอบนะคะกับกฎหมายฉบับใหม่ค่ะนั่นก็คือจะ รับเฉพาะสินค้า ทางการเกษตรนะคะที่ผลิตและปลูกในพื้นที่ที่ยั่งยืนแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นกลุ่มประเทศสมาชิกที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะคะแล้วก็พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทในการป้องกันสภาพสิ่งแวดล้อมโลกนะคะไม่ให้ถูกทำลายมากไปกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีหลายกฎหลายเกณฑ์มากนะคะที่สหภาพยุโรปเนี่ยประกาศใช้กับประเทศที่จะส่งออกสินค้าทางการเกษตรไปยังประเทศสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็น สัตว์น้ำสัตว์ทะเลหรือว่าพืชผลทางการเกษตรนะคะปาล์มน้ำมันก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะนอกจากปาล์มน้ำมันแล้วนะคะก็ยัง กฎหมายหรือว่าข้อ ระบบระเบียบใหม่เนี่ยนะคะที่ว่าด้วยทิศทางและแนวทางเกี่ยวกับการที่จะรับซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้วก็สินค้าทางการประมงนะคะจากหลายๆประเทศเนี่ยค่ะเขาบัญญัติเอาไว้นะคะว่า พืชผลใดก็ตามนะคะโดยเฉพาะปาล์มน้ำมันกาแฟนะคะถั่วเหลืองแล้วก็พืชทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจะต้อง เอ่อได้รับการเพาะปลูกนะบนพื้นที่ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ต้องเอ่อไม่ใช้แรงงานเด็กนะคะอันนี้เป็นเป็นเอ่อประเด็นสำคัญนะคะที่สหภาพยุโรปประกาศใช้ทีนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงละค่ะต่ออินโดนีเซียและมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นสองประเทศรายใหญ่ที่ผลิตปาล์มน้ำมันออกสู่ตลาดโลกนะคะอินโดนีเซียเนี่ยผลิตมากที่สุดเลยมากถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะของเอ่อจำนวนการส่งออกทั้งหมดในโลกนี้นะคะส่วนมาเลเซียเนี่ยก็ผลิตอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมๆแล้วเนี่ยก็มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตปาล์มน้ำมันส่งออกรายใหญ่สองเจ้าของโลกนี้นะคะทีนี้เนี่ยเอ่อเมื่อ อี ยู นำมาตรการต่างๆเหล่านี้เข้ามาผูกรวมกันนะคะแล้วมันก็ส่งผลต่ออินโดนีเซียและมาเลเซียค่ะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็บอกกันนะคะว่าเอ้ยนี่มันเป็นข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอชะลออาจจะต้องเอ่อชะลอการเจรจาเพื่อเปิดข้อตกลงหรือว่าทำข้อตกลงเสรีทางการค้าออกไปก่อนนะคะเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยอินโดนีเซียนะคะพยายามค่ะที่จะชี้แจงนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีมาตรฐานมีเกณฑ์วัดนะได้อย่างปลอดภัยแล้วก็รับรองได้แน่นอนนะคะว่าปาล์มน้ำมันที่ผลิตออกไปจากประเทศของตัวเองเนี่ยมัน ถูกต้องเหมาะสมแล้วนะคะแล้วก็ปลูกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโลกนะคะสามารถ การันตีได้แต่มันก็ยังไม่พอค่ะเพราะว่า อี ยู เขาก็จะมีมาตรฐานในการตรวจสอบของเขาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีด้วยภาพถ่ายทางดาวเทียมนะคะ อี ยู ก็ไม่สนใจอะค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีวิธีการที่จะตรวจสอบได้หรือที่ตาม ระบบระเบียบของ อี ยู นะคะหรือสหภาพยุโรปเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น due diligence นะคะหรือว่าเป็นมาตรฐานการตรวจสอบนะคะว่า บรรดาประเทศผู้นำเข้านะคะสินค้าทางการเกษตรหรือว่าสินค้าประมงเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลงหรือว่า ข้อกำหนดเงื่อนไขของสหภาพยุโรปหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอินโดนีเซียซึ่ง การเจรจาเพื่อที่จะตกลงทำการค้าเสรีกับสหภาพยุโรปที่ค้างเติ่งมานานถึงเจ็ดปีมาเลเซียยิ่งนานยิ่งไปกว่านั้นนะคะค้างเติ่งมาสิบสองปีเนี่ยจึงตกอยู่ในภาวะชะงักงันนะคะจนถึงขั้นที่จะ ต้องขอให้องค์การค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะในการพิจารณาไต่สวนเรื่องนี้ซึ่งก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะคะว่าข้อตกลงนี้เนี่ยจะได้รับการไต่สวนอย่างไรจากองค์การการค้าโลกนะคะมีนักวิเคราะห์บางคนนะคะระบุว่ามันมีทางเป็นไปได้อยู่สามทางค่ะหลังจากที่ถ้าหากว่าองค์การการค้าโลก มีฟันธงมาแล้วนะคะว่า อี ยู เนี่ย จะต้องจะต้อง ลด ขอบข่ายในการตรวจสอบของตัวเองหรือว่าลดมาตรฐานของตัวเองลงมาเพื่อมาเจอกันครึ่งทางเนี่ยนะคะมันเป็นไปได้อยู่สามทางก็คือหนึ่ง อี ยู นะคะไม่สนใจนะคะที่จะปฏิบัติตามคำตัดสินขององค์การการค้าโลกนะคะหรือสอง ข้อแรกเนี่ยคือไม่สนใจฉันจะยังคงใช้มาตรการนี้ต่อไปนะคะหรือสองนะคะ ประเทศที่เป็นคู่กรณีนะคะเป็นคู่พิพาททางการค้าเนี่ยอาจจะไม่ทำข้อตกลงทางการค้ากับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เลยนะคะและข้อสามปัญหานี้เนี่ยมันอาจจะค้างเติ่งต่อไปโดยที่ไม่มีการแก้ไขค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย หลายสำนักข่าวแล้วก็หลายนักวิเคราะห์นะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยบอลมันไม่ได้อยู่ในเท้าของของ อี ยู แล้วล่ะแต่ว่ามันมาอยู่ในในในฝั่งของอินโดนีเซียและมาเลเซียนะคะเพราะว่าอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันปาล์มรายใหญ่ของโลกนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่จำเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ถือได้ว่าเป็นภาวะจำยอมไกลๆนะคะเพราะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาน้ำมันปาล์มนะคะจากสองประเทศผู้ผลิตหลักนี้เนื่องจากว่าในภาวะที่เกิดสงครามนะคะระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็เป็นภาวะบีบคั้นค่ะที่ทำให้สหภาพยุโรปต้องการการบริโภคน้ำมันที่ มาแทนที่แก๊สที่เคยเคยนำเข้าจากประเทศรัสเซียเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็น บทสะท้อนนะคะมาถึงผู้ประกอบการและก็เกษตรกรในบ้านเราเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าในอนาคตอันใกล้นี้ในสหภาพยุโรปจะใช้มาตรการทำนองเดียวกันนี้นะคะกับพืชผลทางการเกษตรที่ผู้ประกอบการและเกษตรกรบ้านเราเนี่ยเพาะปลูกหรือไม่นะคะถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตาม ข้อกำหนดหรือว่าเงื่อนไขว่าด้วยการป้องกันการรุกป่าการทำลายป่าและก่อนหน้านี้เนี่ยสหภาพยุโรปก็เคยแสดงจุดยืนชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ต้องการรับพืชผลทางการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ทางการค้าใดๆก็ตามที่ก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันซึ่งมันก็น่าจะสอดคล้องกันกับภาวะที่เกิดขึ้นในบ้านเราในยุคปัจจุบันนี้ที่มีนายทุนบางรายนะคะเข้าไปประกอบการนะคะเพาะปลูกในประเทศเพื่อนบ้านทางตอนเหนือของเรานะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้มาตรการในการป้องกันให้ ไม่ให้เกิดการเผาที่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะนะอันนี้ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นเจ้าไหนแต่มันก็มีบางรายค่ะที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานโลกค่ะ คุณกนิกาคุณธนาและคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเท่าที่ฉันตรวจสอบดูนะคะนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเพราะว่ากฎหมายเนี้ยมีผลบังคับใช้เดือนนี้นะคะของสหภาพยุโรปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็จะมี ดี จี ด้านเอ่อสิ่งแวดล้อมของสหภาพยุโรปเนี่ยมาที่ประเทศไทยนะคะเอ่อรัฐมนตรีคล้ายๆ ดี จี นี่ตำแหน่งคล้ายๆรัฐมนตรีของสหภาพยุโรปด้านสิ่งแวดล้อมแต่คนที่มาเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับเอ่อธุรกิจ ยางไม้ยางพาราของไทยนะคะแล้วก็เรื่องเอ่อยางพาราของไทยเนี่ยเอ่อก็จะต้องเตรียมการนั่นแหละค่ะเพราะว่าแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณวัชรินทร์บอกเนี่ยโดยเฉพาะที่สร้างปัญหา
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า มากๆตอนช่วงต้นปีเนี่ยคือเรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะซึ่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันไปเป็นวัตถุดิบสำคัญในอาหารสัตว์ซึ่งอาหารสัตว์ไทยเนี่ยส่งออกทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะคะแล้วก็มันก็จะส่งผลกระทบถึงพวกหมูไก่แล้วก็กุ้งหรือไม่อันนี้คงต้องติดตามค่ะแต่ว่าการเจรจา
ค่ะ ใช่ ใช่ อันนี้หมายรวมหมดเลยใช่ค่ะมันรวมไปถึงการเลี้ยงเลี้ยงปศุสัตว์ด้วยแล้วก็พืชทางเศรษฐกิจด้วยนะคะจน
ค่ะ อืม ใช่
เอ่อ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของมาเลเซียที่ไปเจรจาอยู่ที่บรัสเซลในตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าอุ้ยนี่มันเป็นการเลือกปฏิบัติมันเป็นการกีดกันการส่งออกพืชเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศเล็กๆแบบมาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะ
ค่ะคงต้องรอดูการเจรจานะคะเพราะว่ากว่าที่สหภาพยุโรปจะออกกฎหมายไอ้ deforestation Act ออกมาได้เนี่ยโหก็ไม่ง่ายนะคะเอ่อ deforestation เอ่อ
ค่ะ ใช่
regulation ถ้าสมมติว่าจะให้เขายอมเนี่ยหรือว่าผ่อนเบาหน่อยเนี่ยโอกาสก็ไม่เรียกว่าง่ายนักนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณวัชรินทร์มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ช่วง ASEAN Roundup